ปาฏิหาริย์นะ
นี่คืออะไรนะครับ present นะฮะ
รอยัง
รอแล้วรอแล้ว
อ๋อรอแล้ว หนังสือโปรแกรม ปี 99 นัดชิงที่คัมป์นูนะครับ
โอ้โหสุดยอด
ที่ แมนยูชนะ บาเยิร์นมิวนิกนะฮะปาฏิหาริย์
ที่ประแชมป์นะ
ใช่ที่เป็นแชมป์โอเลกุน่าโซชา
แล้วทุกวันนี้เป็นไง ทุกวันนี้เป็นไง
ทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นกันนะฮะ เราจะอยู่รอจนกว่าจะได้ที่เป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ
อีกนานไหมฮะ
ไม่นานไม่นานรอได้
ไม่นานเกินรอ
ไม่นาน นี่ตอนผมเด็กๆผมจะบอกว่า ผมคิดว่าแมนยูจะมาขนาดนี้หรอก นะครับแล้วพอมาประสบความสำเร็จผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ไหมฮะ
<laughs>
ตอนผมเชียร์ยุคกลาง 80 เนี่ยผมเริ่มเชียร์ปี 82 นะ 81 82 ออกมาเนี่ยยังเด็กๆอยู่เลยแมนยูตอนนั้นแย่มากก็ไม่คิดหรอกว่าเอ้ยผมมันจะมีปาฏิหาริย์แล้วยิ่งใหญ่ลากยาวมานะครับตอนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมานะครับพอเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาเราคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆไม่คิดว่าจะตกต่ำแบบวันนี้มันก็ไม่คิดไง
เออ หวังว่าจะกลับมาได้นะฮะ
มันต้องกลับมาอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ไง
ครับ
เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะอันเนี้ยเนี่ยไปที่ระลึกที่ระลึกนะฮะที่ระลึก
โอ้นี่ มาแล้วเจอแรงแล้ว เจอแรงแล้วสุดยอด